สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน ข้าวอาหารตามสั่งนะครับ อร่อยอร่อยอยู่ที่เอกชัย83/1นะ นี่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  นี่เลยนะ วันนี้มาในแนว กินนะครับผมกินข้าว วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะ กินข้าวเช้าก่อนทำงานนะครับผม นี่นะ นี่ ว้ายแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ นะ ที่นี่ก็มีน้ำซุปให้ด้วย นะ เนี่ยถ้ามากินตอนช่วงเช้า กับช่วงบ่ายได้นะ แต่ว่าห้ามมาตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าที่ร้านเนี่ย ตอนกลางวันคนเยอะมาก แล้วก็คนเต็มร้านทุกวันเลยนะ คนเยอะมากๆเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น กะเพรา หมูกรอบนะครับ หมูกรอบๆเลยเนี่ยขอเนี่ยหยิบให้ดู นะ หมูกรอบๆแล้วก็มันมีนุ่มๆด้วยนะ เนี่ย มันต้องปรุงนะ อร่อยเลย เมนูที่ร้านก็จะมีแบบนี้นะครับ ใครผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะ กินได้เลยนะครับผมนะเมนู เนี่ยนะ เมนูตามนี้เลยนะครับ อาหารไทยๆนะครับ กินอร่อยอร่อยนะครับผม ตั้งกล้องไว้นะครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ มากินด้วยกันนะว่า จะแซ่บไม่แซ่บนะ ถ้าไม่แซ่บเดี๋ยวจะบอกพ่อค้าเดี๋ยวนี้เลยว่ามันไม่แซ่บนะ แต่ว่าผมกินประจำอยู่ร้านนี้ก็น่าจะแซ่บแหละนะ พูดไปพูดมาพ่อค้าก็จะหัวเราะผมแหละเพราะเขาอยู่แถวนี้ นี่มีพริกน้ำปลาด้วยนะ แต่เผอิญว่าเป็นคนชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆ น้ำก็มีนะ น้ำที่ร้านเขาก็มีแก้วแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหลอดให้ โต๊ะนั่งกินก็สะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้านดี เดี๋ยวกินให้เบิ้งเด้อบานเด้อ ถ้าใครไม่เชื่อว่าอร่อยนะ ก็มาลองกินดูนะครับ มาลองชิมดูนะ เป็นร้านอาหาร ธรรมดาทั่วไปเล็กๆนะ เนี่ยน้ำซุปก็อร่อย ไม่เห็น ต้องมีตรงโซนเนี่ยอย่างนี้นะ ปรับให้เห็นอ่ะ กินหมดจานให้ไปเนาะ เนี่ย กินทำไหนก็อร่อยอร่อยอร่อยเดี๋ยวจริง นี่นะ หมูเนี่ย หมักสูตรพิเศษนะครับผม กรอบ หรือว่ากรอบกรอบนอกนุ่มในเหมือนกันนะเรามากินดูนะครับผมแซ่บ จานหนึ่งก็ ราคาอยู่50 บาทนะครับ ไม่มีไข่ดาวนะถ้ามีไข่ดาวก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ10 บาทนะครับ หมดละ ยังเลย จะเป็นเหงื่อตกเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ เกี่ยงเด้อพี่น้องดูนะไม่เหลือสักอันนะ น้ำก็เย็นครับ เหงื่อตกเลย โอเคนะครับจบการรีวิวเท่านี้ผมไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายนะครับ